เก่งดีนี่หว่า ใจกล้าด้วย มึงนามใดวะ
ข้าราชการ
มีรัติการ ตำแหน่งภายในแผ่นดินของกูก็มีมากมาย ฝีมือดีอย่างมึงถ้ากูจะรับทำงานในแผ่นดิน กูอยากจะรู้ มึงต้องการตำแหน่งใดเป็นพิเศษหรือไม่วะ
ข้าราชการ ต้องการเป็นเจ้า
นี่แกตกใจกันเทือนกันพวกกูข้า
เอาเฮ้ยมึงยืนทำไมบ้าแล้วมึงไม่ถามเพื่อนกันหน่อย
เฮ้ย ไอ้สิงห์รอ
พระเจ้าค่ะ
มันอยากจะเป็นเจ้า
อยากจะเป็นเจ้าเฮ้ย ไอ้ทิศ
ไม่
ถ้าแกอยากจะเป็นเจ้าแล้วก็เราแค่อยากจะรู้ว่าท่านน่ะอันเท่าไหร่
ไม่ใช่เจ้าแบบนั้น
จะเยอะมากทุนมีไม่มาก
เอาละไอ้รัติการ คำพูดคำจาของมึงนะกูจะไม่เก็บมาใส่ใจ เพราะกูดูจากลักษณะและมึงคงจะเป็นคนบ้านนอก แต่ฝีไม้ลายมือดี ถ้ากูจะรับมึงทำงานในแผ่นดินมึงก็ต้องรู้จักบุคคลสำคัญภายในวังซะก่อน ซ้ายมือของกู สิงหานุวัฒน์ ลูกชายที่เกิดกับปิโลชินี ส่วนผู้ชายที่มึงชนะเมื่อสักครู่ นั่นคือนรังสรรค์ ที่เกิดกับนันทยามเหสีของข้ากิตนา ทำความเคารพซะ ไอ้นัตติการ
จากกันไปนานครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เป็นอะไรหรือเปล่าวะ
มองนันทยาคุมันถึงข้างเป็นควัน ใจพี่ แม่ยังสวยโก โสพี่ แม่นี่สิ้นปี เลยผ่าน ไม่ยอมกรวดน้ำไปให้พี่ ทั้งทั้ง ที่พี่ ต้องการ
มองไม่ได้อะโซ
ที่ไหน ดูคลับคล้ายคลับคลาน ดูไกล
มองเห็น เฮ้ยโอ้โห
ไว้ชรา ยังพูดจา ข้าวคลาน เห็นถูก ดาบจ้วง ถูกไปถึงดวง วิญญาณ
นันทยา เห็นคนชื่อรัติการเขามองเจ้านันทยา เหมือนทรงสื่อภาษา ไปด้วยสายตา สื่อสาร ดูสายตา รับรองเหมือนเขามองกันลึกกฤษดาพระทรง สะอึก มันสุดจะนึก จะอ่าน ดูทำเหมือนมดที่ตื่นเต้น เมื่อมองเห็น น้ำตา รัติการ
พะยะค่ะ
อยากจะถามอะไร อยากจะคุยอะไรก็บอกเราได้ ลูกชายของเราทั้งคู่ เป็นสิทธิ์ของเจ้าสั่งสอนได้ตามสบาย
รับที่เก้า
ทุกคนในสถานที่นี้เข้าพักได้ ส่วนเพื่อนตัวราชา ข้าพเจ้าจะพาเพื่อนไปเยี่ยมชมแผ่นดิน รับรองแผ่นดินนี้สวยถูกใจเพื่อนแน่ เข้าพักได้ทุกคน
ไอ้นู่นหลับแล้วไง ขับจังเลยรถ มีรถไม่ได้ขับตะพึก
ไป ไปนอนข้างใน